สวัสดีครับ กลับมาพบกับ อี พี นี้อีกเช่นเคยนะครับ อี พี ล่าสุดเลยคือตอนนี้คือมาตกปลาที่ ร้านอาหารแพรอเรือตรงนี้นะฮะ ครับเบ็ดผมอยู่ตรงนี้ หมายสวยมากเลยแต่ว่าอุปสรรค ค่อนข้างเยอะนะมีหินมีอะไรมีแพเก่าจมตรงด้านนี้ก็มีนะฮะ ตรงนี้เป็นเรือตรวจการของกรมเจ้าท่าของนครสวรรค์จะจอดอยู่ตรงนี้เห็นไหม เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆ นะครับ เป็นที่จอดเรือ นะฮะ ผมจะตีเบ็ดไปงี้น้ำก็จะไหลไปทางนี้ เหยื่อที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็นเหยื่อหมัก พวกปลาหนังปลาอะไรพวกนี้ปลากดนะฮะปลากดปลาสายยูปลาสวายก็อาจจะกินบ้างปลาเทโพอาจกินบ้าง ก็ว่างๆไงเข้ามานั่งตกหาปลากินเนาะอืม เป็นไงครับมีกระไดให้นั่งด้วย นี่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะได้จากน้ำเจ้าพระยา ถ้ามองไปทางนี้จะเห็นสะพาน สะพานเดชา นู่นครับเห็นไหม รถวิ่งมานู้นไกลๆนู้น สวยมากเลยเป็นอ่าวน้ำเวียนมาทางนี้ เป็นจุดรวมตรงนู้นนะครับเลยสะพานไปจะเป็นสี่สี่แควเป็นปิงวังยมน่านรวมเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาทางด้านนี้นะฮะ คือปลาแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันก็ต้องหลากหลายอยู่แล้ว สารพัดผมชอบตกอย่างนี้แหละ ว่างๆก็มาตก เนี่ย ก็จะมี กองเบ็ดกองอะไรด้วย ผมทำชิ่งตกประมาณยาวขนาดนี้ เป็นเหยื่อเหยื่อหมักสุดเย็นของลุงดำเหมือนเดิม ว่างๆหาปลากินไง ได้ไปก็จะถ้าได้ก็จะใส่เกลือทำตากแดดไว้ เน้นทอดอย่างเดียวเน้นทำอะไรไม่ได้เพราะว่าอยู่หออยู่ห้องเช่าทำอะไรไม่ได้มาก แต่ก็จะพอมีกับข้าวได้กินบ้าง ได้บ้างไม่ได้บ้างมันก็ต้องอาศัยมาต้องพกดวงมาด้วยนะการตกปลาเนี่ย แต่ทางด้านนู้นนะคนตกเยอะมาก ผมก็จะแอบแอบมาที่เพราะไม่ร่มมีต้นมงต้นไม้ รถมอเตอร์ไซค์ก็จอดอยู่ข้างบน สบายๆชิวๆครับวันว่างๆเดี๋ยวก็จะเริ่มงานแล้ว เดี๋ยวเขาจะไม่มีเวลาได้ตกจะตกเฉพาะวันหยุดวันอะไรอย่างนี้ ก็วันนี้เอารอก บี จี สิบห้า มาคันสิบฟุตผมจะใช้คันสิบฟุตตลอดเลยแต่เมื่อก่อนนี้จะใช้คันเจ็ด ฟุต หกฟุตเล็กสุดละ แปดฟุตเก้าฟุตมีหมดเลยแต่ผมตอนนี้จะใช้คันสิบฟุตเป็นคันอ่อนคันยาวชอบ ไม่ชอบคันเล็กๆและชอบคันยาวแต่ไม่ถึงกับเป็นคันแข็งนะ คันอ่อนธรรมดานี่แหละชอบยาวๆ เวลาอัดปลาอะไรมันมันโก่งมันสวยดี หมายเนี้ยอุปสรรคอย่างหนึ่งเลยนะที่บอกมันหินมันเยอะแล้วก็มีแพเก่าจมมีเศษซากไม้ก็เหมือนกันแต่ก็ปลามาเข้าดีนะหลากหลาย คนก็หมุนเวียนการตก เปลี่ยนหน้ามาเรื่อยแล้วแต่เป็นบางวัน แต่ถ้าเป็นแม่น้ำ อ่าแม่น้ำยมเนี่ย โอ้โหสุดยอดเลย มันจะเป็นทราย เป็นทรายเน้นทรายเลยจะดีจะดีมากที่ผมเคยไปตกมาจะเป็นทรายมันไม่ค่อยมีอุปสรรคใต้น้ำเท่าไหร่ แม่น้ำยมอะไรพวกนี้แม่น้ำน่านอย่างเงี้ยแต่แม่น้ำยมจะเป็นทรายเยอะแต่มันก็จะเป็นเป็นเส้นนู้น ไปทางนู้นก็จะมีเพราะแม่น้ำมันโค้งไปอีสะพานก็มีคนตกเหมือนกันแต่ผมไม่อยากไปไกลเอาใกล้ๆพอละ ปลาแม่น้ำมันคาดเดาอะไรไม่ได้เข้าใจไหม อาจจะมีปลาพวก กินล่าแบบ กินเนื้อพวกเนี้ยปลาแดงปลาน้ำเงินปลาเบี้ยวอะไรเงี้ยแต่เป็นผมเป็นตก ปลาหนังปลากดปลาอะไรแต่บางครั้งปลาตะเพียนนะกินบางทีปลาตะเพียนกินเล็กๆกินอยู่เงี้ยปลาขาวปลาแดงปลาเบี้ยวอาจจะมาโฉบติดอีกทีก็ได้เป็นไปได้เออมีหลายอย่างการตกปลาเนี่ย ต้องใส่ดวงนะมาเลยไปคาดหวังมั่งได้มั่งไม่ได้มั่งไม่เป็นไรก็ชิวๆหลักๆเลยคือ ถ้าได้ก็ทำไว้ทำอาหารผมจะเก็บไว้ไม่ค่อยมานี่จะไม่ค่อยซื้อไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่แต่ถ้าซื้อก็จะมีแหล่งซื้อ ปลา ตรงไหนตลาดตรงไหนผมจะรู้แต่ว่าผมจะเน้นเอาไว้ทอดกินนะครับมาอยู่ห้องเช่าใหม่ๆก็ต้องประหยัดไปเงี้ย ถ้าได้มาผมก็อย่างเมื่อวานได้มาผมก็ทำแกใส่ตู้เย็นมาเลยตัวไม่ใหญ่หรอกตัวสองสามขีดเงี้ยแต่ก็เก็บเก็บไปแต่ประมาณนี้ผมมา เย็นไปหน่อยอย่างเงี้ยมันก็นั้น วันนี้ก็มาประมาณบ่ายสองบ่ายสามเดี๋ยวห้าโมงหกโมงผมก็กลับละ จะไปซื้อของด้วยพาน้องฟ้าไปซื้อของ ตอนนี้มันยังร้อนอยู่ โชคดีที่มีต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ต้นจำฉา เลยร่ม เหมาะกับการตกปลา ที่นั่งมีเพียบเลยที่นั่งดูเรืออะไรเงี้ย เพียบ เนี่ย มีเศษซากไอ้โง่เลยนะเห็นไหม ไอ้โง่บนเนี้ยเวลาน้ำมันขึ้นน่ะ บนเนี้ยดักไอ้โง่ได้ดักขวางอย่างเงี้ยให้ให้ให้ใจให้ให้แค่ปิ่มหน่อยเดียวผมว่าปลาน่าจะเข้าดีให้หายใจนิดนึงเนี่ยดูดิ เหมาะมากเลยปลาจะเลาะหลิ่งมาเรื่อยมันต้องมีติดบ้างแหละ นะครับต้องมีติดบ้างไอ้โง่เนี่ยแต่เสียอย่างเดียวไอ้โง่เนี่ยคนขโมยชอบขโมยชอบลักง่าย แต่เป็นแพงนะปากหนึ่งก็ถ้าปากยาวก็เป็นพันปากสั้นก็ห้าหกร้อยสามสี่ร้อยละ นะครับ แต่ผมว่าบรรยากาศดีนะมีไฟตกกลางคืนก็สามารถตกได้ตรงนี้จะมีไฟลายทาง ตกสามารถเราใส่กระดิ่งเอาถ้ามีเวลานะตกกลางคืนเข้าดี นะฮะ อยากได้มากเลยอยากได้พวกปลากดคังปลากดอะไรใหญ่ๆอย่างเงี้ยอยากหวังไง ก็หวังๆไว้อย่างนั้นแหละตกปลาเพราะต้องต้องมีดวงมาด้วยบางทีก็ไม่ได้อะ โอเคครับเดี๋ยวผมขอจบ อี พี ตกปลา ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยว อี พี หน้ายังไงก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งสวัสดีครับผม